อ้ายเลยบ่ฮัก
อย่าหัวมึงตัว
อิหยังก่อ
<laughs> อย่าหัวมึงตัวไอเป็นนางยักษ์
อ้ายเป็นนางยักษ์ใด เรื่องโดดชา
เอาหลังคือขาวพลานจังสัน
บ่
โอ้
ข้าว
บ่แม่น มันขาวคือจังอัน เด็กน้อยทาแป้งเด็กน้อยใส่ดากเจ้าของเห็นไหม บ่ต้องหันหลังให้เลยไหม
เวลามันฝ่าวมันก็บ่ได้ท่าดีๆมันก็บ่ได้แง่งดี
ดีแล้วเหรอ
ๆใช่
อ๋อดีแล้ว
เอาสิถือหัวไปใส่บัดนี้เอาไปไว้ค่ะ
เออ
ไปตัดผม
เอา ตัดผมกับอะไรเกี้ยวอยู่ไหนวะสเปรย์ใช่ปะ
ตัดผมบอก
ตัดผมกับอะไรเฮ้ย
รอเนาะ บอสวย รออ่ะ
ใครมีสเปรย์ใส่ผมบ้างวะ
หัวกะไรคือเก่าอะละ
สเปรย์แบบนี้อยู่วะ
นี่แหละเปนี่แหละสวย เปนี่แหละสวยแล้ว นี่เหรอ
สเปรย์ฝุ่นมีไหม
แต่ไปฝุ่นมี
เออ
เนี่ยทำอย่างเงี้ยสวยแล้ว ไปฉีดแม่ผู้ใดสิฉีด เล่าอะลาแล้วไปตัดผมมาใหม่คนเศร้าหลายลูก
เอาไปฉีดติล่ะ
ล่าสุดคือปลั๊กไฟหายปลั๊กไฟบอสโจหายตอนนี้
เอา ให้เราซื้อมาใหม่
หาไม่เจอ
เพราะว่ามันต้องมีคนเก็บไป พี่กุ้งจับเบิงมันบวม
แม่ พร้อมเส้น ซื้อยาแก้อักเสบมากินเลย
ซื้อมาล่ะ
เออกินเลยสองเม็ดสามเม็ดกินเข้าไป
กินละว้าย
อย่าไปย่านตายไปนะคำมันตายมันตาย
คนนี้นี่
คำมันตายมันตายแต่หึงแล้ว
ค่ะ
มันต้องมีคนเก็บแหละ มันต้องมีคนเก็บไปแหละป้าถ้าป้าไม่เก็บมันต้องมีคนเก็บไปแหละ เพราะว่าหนูตื่นขึ้นมา หลังจากรถออกไปนิดนึง มันไม่เจอไงมันเจอแต่ปลั๊กใหญ่อะปลั๊กที่หนูถอดอันแรกอะปลั๊กใหญ่แต่ปลั๊กพ่วงมาไม่เห็น ถามป้าป้าก็ว่าป้าไม่ได้เก็บมา ก็เลยงงว่ามัน มันไปใส่หะนะ แต่ว่าขอจื้อเนี่ยคอยหาคอยหาคอยหาเองขอจื้อได้
บ่มีดอกอะเจ้าให้มากะสองอันนี่ก็ใช้แต่สองอัน
ก็ไม่ยังวะ
บ่ได้
ก็คือว่าคอยให้ไปอยู่หะนะของป่า
บ่ได้ บ่มีแนวใส่ดอก
แต่ว่ามันก็พ่วงมาแต่ปลั๊กไงข่อยผมแม่ก็บ่น่าสิถอดมาของเฮาแม่ โอ้ย ก็สิเอามาเนาะโอ้
ออกออกมาบ้านได้ออกนั่นน่ะตีสี่ยังได้ออก
ก็ใช่ไงก็เห็นเอาไอเห็นเห็นแก๊สสตาร์ทออกอยู่
เพราะว่าแม่ค้า แม่ค้ามันขวางอยู่เคลียร์แม่ค้าออกเป็นชั่วโมง
เอ้ย เออก็เห็นอยู่ไงว่ามันยังเห็นป่าแกออกไปนิดนึงก็ตื่นมาเก็บของต่อไง
นั่นแหละ ยังไม่ได้ออกไปตอนนั้นเลยเด้เคลียร์แม่ค้าตั้งชั่วโมง
สวัสดีค่ะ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 
หมานบ่ชอบกุ้ง
หมานค่ะแปดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ว่าจะไม่ได้ตั้ง
บอ หนึ่งสองบอถึกถึกแปดหนึ่ง มักแปดมักหนึ่งก็เลยใส่แปดหนึ่งถ่ายมาหน่อยแป๊ดตายมาหน่อยกับโพมาจ้าเถื่อ แล้วก็ค่าขายเสืออยู่ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
ปิดก่อน
เออ จะเรานอนก่อนเนาะ เป็นไหนได้ข่าวว่าเมื่อวานนี่หมาน สองคู่บนตัว
ไปเบิ่งมวยบ่ บ่ได้เรียนไปเบิ่งซื้อ
บ่บ่แม่นว่าเลยนะนั่นหมาลูกน้องเจ้าของสนาดีแม่ แต่แต่ก่อนนะบ่มีโพมาเลย ไม่ไหนสวัสดีค่ะ พัดลมไหมคะ อ่าเราสอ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 โอเค
ปลาไข่เด้กินบ่
เอาแป๊บ
ไม่ไข่
จะบอกให้น้องรีบแวะ อาบน้ำแต่งตัวอยู่ที่บ้านนะแล้วรีบติดต่อกันไหม
เอาไม่กันเลย เอาพี่มีมันสิเสีย ไม่ต้องเส้นเอง มัน แม่เอาลงทานอยู่หรอกลูกเอ้ย แค้นบอกแค้นบอกแค้นเดี๋ยวแค้นข่าวว่าสิได้ตี แค้นข่าวว่าสิได้ตี เอาพอดีเก็บให้แม่เลย วันนี้จะเก็บอยู่ วันนี้จะขึ้นมาเก็บรถ